บ่เห็นหก นี่ว่า เอาไป เออครับ
ตาดีๆเด้
มาทำในคลิปจะบอกแล้ว
แม่นบ่ ยังบ่ทันผิดจักดอกเพิ่นว่า
คลิป
ยิงหลังคาก็เลยขึ้นมาเบิ่งเพิ่นก่อนหน่อยหนึ่ง
มันแบบว่ามันเป็นตัวยิ่งรุ่นเก่าแล้วมันบ่มีผาขวบอันนี้ยาก
อืม โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มาพบพ้อกับน้องราตรีพี่น้องพบพ้อมื้อนี้ก็อยู่เฮือนพี่น้องเนาะมาเฮือนมื้อนี้ ช่วงยาม อันแลงๆแหละพี่น้องตอนนี้ก็เนาะบ่ายแล้ว โดยหลังจากที่ว่าแล้วเวียกทางนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะล้างถ้วยล้างบวงอีหยังไว้ให้สร้างเพิ่นใส่ของอยู่ของกินหั้นแหละเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนของอ้ายพามีเพิ่นเนาะ โดยก็ออกมาเฮือนมื้อนี้แม่ตู้เพิ่นบ่ได้อยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้เพิ่นไปอัน เฮือนอ้ายพามีพี่น้องเอ้ยไปกระตู่พู้นแหละ โดยไปอันเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกพี่น้องเพิ่นก็อยู่พี่หลายเหงาเนาะ มีแต่น้องราตรีกับแม่เก่งมาสองคนพี่น้องมื้อนี้ ก็พากันมาอันรื้อหลังคาเก่าออกพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนเฮาสิมุงกะ เพราะว่ามื้อวานนี้ไปสั่งพี่น้องไปหาเบิ่งเครื่องเบิดมื้อกับแม่เก่งเนาะ จนค่ำพี่น้องจังมาเพราะว่าไปเบิ่งแล้วก็ไปแทกไปหยังไปเลือกเบิ่งอันตัวใดหลังคามันดีหั้นนะเพราะว่า เราไปเบิ่งเองเนาะเพิ่นก็ให้เลือกให้เบิ่งว่าแบบใดแบบใดหั้นนะแล้วก็จักแมตรจักแมตรเนาะทางอ้ายเก่งเพิ่นก็ไปเลือกเอง แล้วก็จ่ายเงินให้เพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นก็มาส่งให้ช่วงอันประมาณแลงๆหั้นแหละพี่น้องแล้วก็ลัดเพิ่นเอาเครื่องมาส่ง เพิ่นเอามาพอดีไว้ทางหน้าเฮือนก็เลยว่าพากันเอาไปไว้อยู่พุ่นอีกแล้วก็เอาผ้ายางปกเนาะเพราะว่ายามเว้นน่ะมันย้านอันผู้ใดบ่อยู่แล้วย้านมีคนเอาไปหั้นนะ โดยก็ได้ซื้อมาแล้วพี่น้องสังกะสีกันเนาะ โดยจังใดน้องราตรีก็ขอขอบคุณขอบคุณทางแม่ฮักเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นก็ บ่ได้ให้ออกสื่อออกเสียงดอกเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณทางแม่เพิ่นหลายๆที่ว่าซอยลูกเนาะ อ่าเพิ่นก็อยากให้อัน ได้อยู่ดีให้ได้พี่น้องเนาะแบบก็อยากให้หลังคารั่วเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยอันเปลี่ยนหลังคาให้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ม้างตัวเก่าออก มันก็เป็นอันสังกะสีธรรมดาพี่น้องอันที่ว่าบ่อนน้องราตรีนอนหั้นนะแต่ว่าทางบ่อนอื่นก็เป็นอโลซิงคือกันนี่แหละเฮาไปซื้อเองเนาะอันนี้นะ แต่ว่ามันเป็นนำแบบว่าเฮายิงเกี่ยวกับเฮายิงแล้วก็บางบางอันแผ่นนะเพิ่นก็ตอกเหล็กตะปูเนาะเพราะว่าสังกะสีอโลซิงนี่มันมันบ่แม่นตอกเหล็กตะปูอยู่แล้วหั้นนะมันบางอันเพิ่นก็ตอกเหล็กตะปูหั้นแหละ มันต้องยิงน็อตเบิดทุกอันหั้นนะพี่น้องแล้วก็บางทีตัวเพิ่นจิกมันก็บ่อันนั้นแน่แล้วก็รั่วไปเบิดเลยเนาะก็เลยว่าพากันรื้อออก ก็ไว้ใช้แนวอื่นพี่น้องในเฮือนนี่ก็ยังบ่ทันแปลงดอกแต่ละอย่างก็เพราะว่าแต่เก่าก็บ่มีผู้เฮ็ดพี่น้องคือทางอ้ายเฮาน่ะเฮ็ดบ่เป็นเนาะเพิ่นเป็นคนหนึ่งที่ว่า อ่าบ่ได้เคยได้บ่เคยเฮ็ดเนาะเฮาก็บ่ฮู้หั้นแหละเพิ่นก็ส่วนหลายก็พากันเผาถ่านอีหยังพี่น้องแต่เก่าก็บ่ได้เรียนรู้แบบนี้หั้นนะ มีแต่หาอย่างอื่นเนาะก็เลยว่าบ่ฮู้มีแต่แบบผู้อื่นมาเฮ็ดให้ก็ก็เลยว่า ในเรือนตัวเองก็บ่ได้รักษาหั้นนะอันนี้ทางอ้ายเก่งเพิ่นก็พอเฮ็ดได้ก็เลยว่าสิพากันเฮ็ดค่อยเฮ็ดไปเทื่อละหน่อยพี่น้องก็บ่แม่นว่าสิให้แล้วเลยหั้นนะมันก็คือสิบ่ได้เนาะ อันนี้ก็คือสิเปลี่ยนได้แต่ข้างหนึ่งนี่แหละลองเบิ่งลมๆพี่น้องมื้อนี้ยังอีกข้างเบื้องลุ่มนี่ จักว่าหลายมื้อพุ่นแหละเนาะคอยเฮ็ดไปพี่น้องย้านเนาะลมกะ โดยจังได้น้องราตรีก็ดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าทางแม่เพิ่นน่ะเปลี่ยนหลังคาให้เพิ่นก็ว่าอยากเปลี่ยนให้เนาะเพราะว่าเห็นมันแบบมื้อใดฝนตกก็รั่วอยู่พี่น้องฝน ตกลงมาใส่ มีแต่ว่าหาแป้งเอาแหละทางข้างก็เพราะว่าทางปองเอี่ยมก็แบบฝนมันไหลเข้าหั้นนะมีแต่เฮาสิแป้งเอาพยายามแป้งเอาหั้นแหละพอได้อยู่เนาะพี่น้อง โดย เอาจังใดก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลยพี่น้องทางไอ้เก่งเพิ่นถาอยู่พู้หลังคาพู้นเนาะสิไปอัน อันยื่นสังอโลซิงให้เพิ่นเนาะสิยื่นอโลซิงขึ้นให้ ไอ้เก่งเพิ่นก็ขึ้นไปเทิงพู้นแหละพี่น้องตอนนี้กันเนาะ ทางทางเทิงหลังคาพู้นแหละก็สิมืดๆหน่อยหนึงโอ้ ปาติโต
โอ้
อืม
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นแต่เงาพี่น้องเห็น
เห็นบ่ ยังบ่เห็นซ้ำ
โอ้พากันมากออก ตัวเทิงนั่นก็ยื่นลงไปในเทิงนั้นเลยพี่น้องบัดแล้วแล้วจังค้นลงก็ได้เนาะเป็นสังกะสีตัวยื่นลงนะ อะโลซิงนะพากันยื่นลงมาพี่ คอยเฮ็ดไปเนาะ
มีแฟนจ้ะ
อันนี้ค่ะตัวเราซื้อมาวานนี่เนาะพี่น้องเราก็ปกไว้เอาผ้ายางปกไว้แล้วก็ ตัวนี่นะ ตัวม่างลงนี่แหละ น้องลาตีเป็นผู้หับแล้วก็ทั้งไอ้เก่งเพิ่นนะเป็นผู้ อันยื่นเนาะ มีแต่เฮาสิยื่นเอาหลังคาน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องสิตั้งกล้องไว้เนาะ สิไปหับหลังคาก่อนพี่น้องบัดนี้ ออกลมๆหน่อยหนึ่งไปเลย กดลงมาเลย ปะเลยเด้อ โลกกันจอดพี่น้องบางอันก็ เล็กตะปูเนี่ยบางอันก็บางอันก็เล็กตะปูที่ว่าตอกนะบางอันก็สิเป็นน็อตเนาะสลับกันไปสลับกันมา ที่แต่ว่าเฮาสิเอาลงตัวใดพอเอาลงได้นะเพราะว่าเฮาซื้อมาน่ะกายพี่น้องกายตัวเก่าอะนะ แล้วก็สิลองเปลี่ยนเบิ่ง
อืม
เอาตัวใหม่ใส่ค่ะนะตัวเก่านี่ก็สิไว้ใส่ในเฮือนนี่แหละเพราะว่ายังมีนะใส่ ห้องครัวที่ว่าอยู่นะพี่น้อง อันแม่ตู้เพิ่นก็ให้ให้ทางลุงไลเพิ่นเฮ็ดให้แล้วบัดนี้นะตอนนั้นบ่มีสังกะสีเนาะเพิ่นก็เอาสังกะสีต่อกันไปต่อกันมาอยู่ มีเวลาบ่แหละยังพากันแปลง แปลงใหม่ บ่ได้ มีบ่อนเฮ็ดอยู่ครัวกินหั้นแหละ อยากใส่สังกะสีดีๆหั้นนะพี่น้องมันก็ ไปซื้อนี่ก็แพงแพงแพงหนึ่งก็ได้ เบิดแล้วบ่
ก็เลยเอากาออก
เออ
กาตัวถือ
เพิ่นเอาออกแต่บอนบอนหญ้าเนาะ
ยาบนยาบนหัว
หญ้าหญ้าแบบเพิ่นหญ้าหลายหลายแล้วก็มันยังหัวอยู่หั้นนะพี่น้องเฮาเลยว่าเอาเอาออกซะแล้วก็ สิใส่ตัวใหม่เนาะ ใส่แผ่นใหม่ลองเบิ่ง อันฮื้อออกนะข้างหนึ่งพี่น้องข้างเบิ่งนั่นนะยังบ่ทันฮื้อเพราะว่า ลมแน่แล้วก็เฮาเฮ็ดสองคนหั้นนะมันก็ ยากเนาะก็เลยแบบ เอามาเบิ่งเองเฮาก่อนนะตรวจสอบเบิ่งเอง ตอนแรกก็ว่าสิหาผู้มาซอยแล้วก็ว่าเออ ทางอ้ายเฮาแฮงแล้วแหละพี่น้องเพิ่นบ่กล้าขึ้น โตเพิ่นใหญ่ แล้วก็บ่กล้าขึ้นสูง ว่าลองเฮ็ดเบิ่งก่อนบัด มันอะไรบ่ได้อันนี้จังสิพาหมู่มาเฮ็ดนำ อ้อลม มันนี่ลมแห้งเลย
ยืนขึ้นมาด้วยว่าตัวสามเมตร
นี่สังกะสีก่อนเนาะ แผ่นหนึ่งนี่ก็น่าได้พี่น้องตัวมัน เนี่ยขึ้นทีละแผ่นเนาะ เทิงอยู่บ่เนาะ เทิงบ่ เอาเนาะ เบิ่งได้ก็ได้บ่ แป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวสิยืนขึ้นให้แล้ว ไม่ขอลบลมอีกแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเข้าตรงนี้ ได้ป้าได้ครับ ลงใส่
ยื่นให้เพิ่นเทื่อละแผ่นพี่น้องเด้ สังกะสีกะเอาลงมาไว้อยู่ทางเทิงแต่ว่าอันนี้อะโลซิ่งที่เราสั่งมาวันนี้เนาะ มันสิมีลบของมันเลยพี่น้องแล้วก็ สังกะสี มีลวงสั้นกับลวงยาวเนาะเพราะว่าหลังคาที่ว่าเพิ่นมุงมาก่อนนะมันบ่เท่ากันพี่น้องตัวสั้นตัวยาวก็เลยว่าเอาตามที่ว่าเพิ่นเฮ็ดมาหั้นแหละ มีแต่ว่าตัวยาวก็สิลองเบิ่งว่าสิมุงลวงยาวเบิ่งว่าสิได้บ่ เด้อาโลซิงเนาะ ไปเลือกเองกับมือเลยพี่น้องงามเนาะ แล้วก็ซื้อน็อต น็อตยิงพร้อม มันสิมีน็อตเพิ่นเพิ่นขายต่างหากเนาะเพิ่นบ่ได้แถมอันนี้ เบิ่งให้เก่งเพิ่นเฮ็ดก่อน อ่าที่ตัว เทิงพุ่นแหละพี่น้องไอ้ทางคาพู้น อากาศลมสวยมาแล้วก็ลมลม พากันมากอยู่ทางเทิงพู้นก็ป้อนลงทางเทิงเลย แล้วสิแปลงใหม่ว่ะ
สางเนี่ยมัน
อืม มาเบิ่งทางนอกเนาะ เพิ่นก็ขึ้นไปยิงพี่น้อง ค่าข้างลงมาเบื้องพี่แหละพากันมาก แต่ว่าทางเบื้องแท่งน้ำนี่ยังบ่ทัน ได้มากยังบ่ทันได้รื้อออกเลยเนาะ เฮาก็เฮ็ดอันข้างหนึ่งก่อนเพราะว่ายันบ่แล้ว นี่ข้างนี้ยังบ่ทันมากเนาะเบื้องสวนเพิ่นนี่ มางแต่เบื้องนี้ เฮาก็มุงเบิ่งเพราะว่าทางไอ้เก่งเพิ่นว่าน็อตก็ยันบ่พอแน่เพราะว่า มันหลายเนาะ สิไปใส่อันตัวใหม่แน่เพราะว่าตัวเก่านะบางทีก็เป็นเหล็กตะปูเพิ่นถอนออกแล้วก็สิใส่น็อตแทนหั้นนะ ย้านบ่พอดี ถ้าให้เพิ่นยิงแล้วก่อนจั่งสิยื่นให้เพิ่นอีก เฮาก็เฮ็ดสองคนก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่ามันก็บ่ได้หลายหั้นนะพอเฮ็ดได้อยู่ ถ้าไปหาเพิ่นมาเฮ็ดนำก็พอค่าเวียกเพิ่น เพราะว่าแต่ละคนก็เฮ็ดเวียกนี่ ไปแวะเตาถ่านเพิ่นก็อันกวาดถ่านเนาะไผก็ได้ ทางอ้ายเพิ่นน่ะให้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ทาง กระตูกพู้นแหละเนาะเพราะว่ามีเวียก มียิงเทิง ใช่บ่ อย่า ยืนเทละแผ่นพี่น้องเพราะว่ามันอากาศลมๆเนาะถ้าสิยืนขึ้นไว้บาดเดียวเลย
บ่ได้นี่คนเดียวตรงนี้
แผ่นแล้ว แต่ แค่นั้นแล้ว
ออกรถ อ้อมจะมาใกล้จะมาใกล้ ยาก มันไหลมันแผ่น
เพื่อยับไกลอยู่ ยืนแผ่นที่สองแหละพี่น้องเอ้ย อากาศแดดมื้อนี้ แดดพัดลมเนาะ ลมแน่มื้อนี้ก็เลยว่าเอาขึ้นเทละแผ่นเอา มุงเทละแผ่น สองแผ่นผู้เดิน
นั่นคือละแฟน
ติดกัน ติดติดกันแบบย่อขึ้นเทละแผ่นแต่ว่าได้สอง ทางทางทางนี้ปะ
ทั้งเก่า
แป๊บหนึ่งเด้อ ค่อยๆนะอุ้ย นี่ ไปเป็นกระสอบซ่าเลย
อ่ะถือถือถือ
เออเออ
ได้อย่างนี้
บอก ได้อยู่
ไว้เนี่ย เห็นไหม นอกไป ไปไป
ได้อยู่ ย่อให้เพิ่นเทละแผ่นเทละแผ่นพี่น้อง อ๋อดีต่อ ใครแต่ว่าบ่ค่อยลมปานใดแต่สิเงียบๆเลย ให้เพิ่นยิงแล้วแล้วแล้วก็ย่อขึ้นให้อีก เฮาก็นั่งท่าอยู่ลุ่มพี่น้อง ทางเทิงพวกก็เฮาก็ม้างข้างนี้ก่อนข้างนั้นปะไว้ก่อน ค่อยเฮ็ดไป เพิ่นพายธงเหล็กตะปูขึ้นนำอันน็อตพี่น้องว่าเหล็กตะปู <laughs> เพิ่นใส่น็อตเนาะมันจังสบาย มันจังบ่เหี่ย
นอน
ยิงใส่น็อตหลายเติบ มันจังสิบ่รั่วเพิ่นว่า ลมก็มาเลย หลังคาแผ่นตัวยาวพี่น้องกี้เขายืนโตสั่นเนาะแล้วแล้วยิงกันนะ จับยากเนาะ ยืนแผ่นยาวก่อนแบบนี้ ไปทางเก่าเนาะ
ถึงนี่
นักพี่น้องตัวนี้นะ นักเถอะเพราะว่ายาวเอง เด้อเด้อ มือเด้ จับจับสบู่มา มันก็บ่ขึ้นคือเก่า
เออตัดมัน
แป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวเราจะย่อให้แบบ แต่มันถืออันนี้นะ ได้บ่ ยาว ตัวนี้จะจะผุดตัวนี้บ่แม่นผุดเด้อเนาะเป็นเม็ด
เป็นมันก็เอิ้นผุดคือกันแต่บ่ได้
แม่นบ่ ยาวเลยพี่น้องตัวนี้นะเอาหลวงยาวเลย เอาบ่ได้เอาตัวสั้นเนาะเพราะว่ามันเป็นคนละอัน หลังกันเพื่อนกันได้ได้บ่ เอาสิจับน้ำดอกได้อยู่
นี่ก็ห้าเมตรห้าสิบ
หาแม่นหาหาแม่นหาซิผู้บ่
ยาวเลย
<laughs>
เพราะว่ามันหลายต่อเพราะไปเห็นมันหัวหลายมันเก่าก็เลยไป
ค่อยๆได้อยู่นะ เออ
มันบ่ต้องออกแผงมันก็
สองแผ่นนี่แหละพี่น้องแผ่นยาวนะ เออหลายเติบเพราะว่ามีสองขาง แล้วมื้อนี้กับมื้ออื่นเพราะว่าเราก็ค่อยเฮ็ดพี่น้อง ถ้าเฮาม้างลงหมดก็บ่แล้วคือเก่าเพราะว่า มีแนวยิงอันเดียวเนาะ แล้วก็เฮ็ดผู้เดียวนี่ ค่อยเฮ็ด ขึ้นยิงอยู่ขึ้นมาทางเทิงเฮือนแหละพี่น้องบ้านนี้สิพามาเบิ่งก่อน บ่อนเพิ่นมุงแล้วเนาะ อ่า เบิ่ง อย่างสูงเลย
สูงขนาด
ทางนี้ห้ากระใส่จักแผ่นห้ากระใส่สองเนาะ
ใส่แผ่นยาวอะ
แม่น
เอาใส่สองแต่แผ่น
แม่น
สั้นใส่สามสามสี่แผ่นแล้ว
ทางเทิงสามสี่แผ่นแล้วทางหลุมนั่นเนาะอืมนี่ยัน
อืมมันเป็นแผ่นสั้นต่อยาว
ถ้ามันหักอยู่หลุม มาบัดนี้นะ ขึ้นมาเทิงเลยพี่น้อง <laughs> ขึ้นมาสะแทงโตอยู่เทิงเลย <laughs> ไอ้เก่ง เมื่อยวะ
เอาเมื่อมาทางหอดมันเหลื่อม
เออ
มันเหลื่อมตา
ค่อยๆเด้อจับเนี่ย ทางหลุมกับพี่น้องเขาขึ้นมาเทิงเนาะ เออที่โต มาเบิ่งเพิ่นยิง
มาดูกันนี้
เพิ่นยิงแต่พุ่นมาเนาะเพราะว่าเฮาฮื้อออกเบิดเลยพี่น้องตัวเก่าข้างนั่นนะบ่อนที่ว่าเพิ่นยาบ่ให้อันหลังคาหัวหั่นนะ ฮื้อออกแล้วก็ใส่ตัวใหม่ คอยเฮ็ดไป
ย่างขึ้นไปเบิ่งเทิงก่อน
แม่น ทางนี้ก็
เพราะว่าจับผู้เดียวมันต้องย่างขึ้นย่างลง
ข้างนั่นนะย่างเด้อพี่น้องเบื้องนั่นนะประมาณมื้ออื่นพุ่นแหละ
จับ จับหลายคน
คอยเฮ็ด
ผู้เดียวได้ย่างขึ้นย่างลง
แม่น
มันใส่ไม้หลายเอง
อืม
ปกติก็ใส่แต่สองตัวนึงหรอก ใส่หลาย ได้เยอะ ได้ดอกก็ยิ่งไว้อีกทีเนาะ เคยขุดมา
แม่นบ่
ยิงไว้ซะเล่มหนึ่ง ให้มันสู้ เนาะ
อืม
หลุมพี่ละ แบบห้องอยู่แดดแล้วเหือกเกือบห้องออกนี่นะ มือ
อืม ถึกไหมบ่ <laughs> ตาดีๆเด้
มาทำไม่พิษจะดอกแล้ว
แม่นบ่
พิษ
ยังบ่ทันพิดจักดอกเพิ่นว่า
พิษแล้ว พิษก็คือหัว
แม่นบ่
ทำให้พิษได้
หัวก็ย้านแล้วเฮ็ดเองขึ้นมาเฮ็ดเอง
ขึ้นใหม่วะ
<laughs> ขึ้นมาแปลงเองเนาะพี่น้อง
มันมันมันบ่เป็นสังกะสีและแปลงได้ดอกมันหัวก็เฮาเปลี่ยนดอกเอา
<laughs> อืม แม่น
แต่ตัวนั้นมันเป็นสังกะสี
มันเฮาถอนเฮาถอนขึ้นเนาะ
เพิ่นเอาสังกะสีใส่แล้วเพิ่นใส่ดอกอันนี้
อืม
มันหัว
แม่นเลย บ่แม่นแนวมันเนาะ
นี่
ยังอีกประมาณจักแผ่นเก่งสามบ่
สามแผ่น
อืม
หักน็อตเบิดเลย
น็อตเบิดสิไปซื้อน็อตอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าขึ้นมาเบิ่งก่อน
นี่แต่สิยิง ให้มันเบิด ข้างนี้แล้วก็หยุดมื้อเช้าเห็นไหม
อืม
ฮ้อน
อากาศน่ะแดดแดด ใครแต่บ่อยากลมปานใดเนาะบ่ลมปานใด พอเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เฮามามันก็มาว่าอยู่แต่ว่าเพื่อเฮามา
แม่นเพื่อม้างพี่น้องเอ้ยม้างแล้วก็น้องลาตี้ก็เป็นคน จับทางลุ่มเลยเด้ทางลุ่มกันเนาะ
อันนี้สิเป็นวันนี้
สิเป็นสังกะสีพี่น้อง เป็นไปได้
นี่สิเป็นตาย่านมันบ่นี่
อืม
ขึ้นมาเบิ่งก่อน
บ่กล้าขึ้นเลย
บ่กล้า
ย่านไม่ฮักไม่น้อย
ขึ้นมักได้ว่าเหยาะไปสิ
เอ้ยบ่เอาเลย
สำนี้ยังสูงแล้วนี่ ถ้าบ่มีเฮือนบ่มีพื้นเฮือนนี่สูงแล้วนี่
แม่นแหละ
มันมีพื้นเฮือนมันก็เลยคือต่ำๆคือก็โล่งปานใด ถ้าเฮือนท่านได้ปลูกแป้งขึ้น
เฮาน่ะเป็นคนหนึ่งที่ ขึ้นต้นไม้พี่น้องแต่น้อยอิหยังกะก็คิดว่าธรรมดาแต่ก็ย้านอยู่ ได้อยู่คอยเบิ่ง
มันจะลุกขึ้นมาครับ
ไม้ก็บ่ใหญ่เนาะเบิ่งก็ได้
ไม่นะสี่แปด
อืม เฮาว่าถ้าใหญ่กว่านี้นี่คือสิคัก
ไม่ใช่
ว่าไม้อันนี้นะ
อืมเฮือนใหญ่มันก็ใส่ใหญ่กว่านี้
บ่ใหญ่ อืม
มันใส่เพิ่นก็ใส่หน้านี่แหละ
อืม
ใส่นี่เป็นใส่หน้าหาคุณสิ
ยิงยิงแบบคอยเฮ็ดพี่น้อย
ยิงก่อนไป
มีแต่ทางลุ่มกะเฮาก็แปลงเอา
หักแล้ว
บ่อนใดมันหัวมันหยังกะได้ส่ำนี้ก็โอ้ยดีใจเลยเนาะ
ยิงตามตาม
อย่าดอกแปลงเอากับ อยู่ได้แล้ว
มันก็คล้ายกับกาวมันหลังกะสีด้วยกัน
แม่น ดีกว่าเก่าหลายแหละพี่น้องเอ้ยหลังคาใหม่ตัวเก่าเฮาก็ไว้ใช้งานเนาะ ห้องครัวกับแปลงใหม่พี่น้องหาโอกาสเวลาที่เฮาว่างๆ <laughs> พากันเฮ็ดใหม่พอได้แบบ ผลบ่ถูก ก็งามเลยแหละพอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ยิงหลังคาก็เลยขึ้นมาเบิ่งเพิ่นก่อนหน่อยหนึ่ง
มันแบบว่ามันเป็นตัวยิ่งรุ่นเก่าแล้วมันบ่มีผาขวบอันนี้น้ำก็เลยเข้า
อืม เออ
ตัวก่อนนะ
มันก็แม่นอยู่บ่เพราะว่าคือว่าแต่เก่ากับมันก็มีแบบนี้เบิด
บ่มีนะ
บ่
เพิ่นใส่บ่คือกันในพื้นลง
เออ
ก็ลงไปเบิ่ง
เดี๋ยวนี้นะมันมีอันน็อตแต่ว่ามันมีอันแนวกวบเนาะ
ที่ก็มีคือกันแต่เพิ่นเลือกบ่คือกัน
เพิ่นเอิ้นว่า เพิ่นเอิ้นว่าย่างอิหยังก็บ่ฮู้แหละ
เพิ่นเลือกบ่คือกันตัวนี้มันสิมีผามีแหวนห้องตัวนั้นบ่มี
เออ ขึ้นมาสั่นเทิงพี่น้องไอ้บัดนี้ขึ้นมา
เป็นได้ทันเทิง
ด้วยตัวเองเลยสั่นเทิงบ่กะธรรมดา <laughs> กะกะธรรมดาสำหรับผู้หญิง
วางวางเวงว่ะ <laughs> ตรงนี้
<laughs> ถ้าผู้ชายแบบเพิ่นเคยเฮ็ดหั้นนะกะธรรมดาอยู่ดอกเบิ่งเพิ่นก็กล้าขึ้นสูงอยู่ขึ้นมาจอบลอยหลังคาพี่น้องมาเบิ่งหลังคา
ถ้าลองถ้าบ่แจบก็เปลี่ยนโหมด
อืม
ง่ายกว่านี้มันกระแทกเอา
คอยเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยพอเฮ็ดได้อยู่เฮาก็เพราะว่าเฮ็ดสองคนกับมันก็พอได้ก็เลยว่าให้ทางอ้ายเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกของเพิ่นหั้นนะพี่น้องอยากให้แล้วเพราะว่าอันถ้าเฮาบ่เฮ็ดก็นานนานแล้วเนาะแล้วก็เฮ็ดเวียกทางพุ่นแหน่เฮาก็ซอยกันได้เนาะสองคนนะพี่น้องก็เลยว่าเฮ็ดถ้าไปหาเพิ่นก็เพิ่นก็คาเวียกเดี๋ยวสิขาดเวียกอิหยังของเพิ่นเนาะแต่ละคนก็มีเวียกเฮาก็เลยว่าเฮ็ดได้ซอยกันพี่น้องน้องลาตีนะเฮ็ดได้เบิดมีแต่ว่าบางอันที่บ่ฮู้ก็ให้เพิ่นมาซอยอันนี้เฮาย่อ
โอ้ยตัวนี้บ่มีแหวน
บ่มีบ่
ออกก่อน
ย่อหลังคาหยังก็ได้นะคอยเฮ็ดไป
แหวนบ่มี
<laughs> แม่นบ่อืมขึ้นมาเทิงพี่น้องเอ้ย
ถ้าแหวนบ่มีแล้วมันบ่
บรรยากาศแดดๆเลย <laughs> มีแต่ว่าเฮากะสิขอจบคลิปแล้วพี่น้องบาดนี้สิไปซื้ออันน็อตก่อนเบิดเลยเพราะว่าตัวเก่าแน่แล้วก็เฮาถอนออกเบิดแล้วก็ได้ใส่ใหม่เบิดหั้นนะพี่น้องก็เลยว่าอันเปลืองไว้เนาะให้ไอ้เก่งเพิ่นยิงถาพี่น้องจังสิมาแล้วก็ไปซื้อกันบัดนี้เพิ่นยิงมีแต่สิเบิดน็อตแล้วก็เช้าเมื่อยถาเด้อเดี๋ยวไปซื้อก่อน
มันละ
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วแค่นี้ก็เบิดละ
เออ
คือ
เอาพี่น้องมีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยให้เก่งเพิ่นเฮ็ดเวียกถ้าพี่น้องสิไปซื้อน็อตบัดนี้ก็จังได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุขุสุขคนที่รับชมคลิปบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี